ฝากทักทุกคนทักทายสวัสดีน้องปื้มด้วยครับตอนนี้น้องปื้มเขาทำเวียกบ้านนะฮะอ่าเขาเรียนอยู่เวียกบ้านแล้วก็เพราะเขาขาดไปเยอะแล้วก็อาจารย์ต้องทำเวียกบ้านเอาคะแนนนะฮะเป็นกำลังใจให้น้องปื้ม Channel เอฟ ซี สองไม่ลูกบรรอ่ะช่องสองไม่ลูกบรรณาด้วยนะครับอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้น้องปื้มด้วยนะครับคิดฮอดอยู่เด้เมย์คนงามจากพี่เสน่ห์โอ้ทานข้าวก็หรือยังครับพี่เกษตรครับทานข้าวหรือยังครับพี่เกษตรพี่เสน่ห์อ่าเดี๋ยวจัดอ่าเดี๋ยวผมจัดเนาะเพลงไม่ไปลองนะฮะแล้วก็ขอบใจเดินสองเพลงก่อนนะฮะสองผลงานเพลงนะครับพี่น้องครับทักทายพูดคุยกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมร้านที่บ้านเล่นกินเที่ยวว้าวมาสบายดีโอ้ยสบายดีไอ้ตั้มสบายดีสบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตั้มโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผัดไทยครับผมโอ้ครับสุดอู้อร่อยครับผัดไทยครับสบายดีครับฝากทุกคนนะทักทายสวัสดีครับร้านไทยบ้านเล่นกินเที่ยวด้วยนะครับนะอ่าพี่ตั้มนะครับเป็นอ่าหนุ่มหนุ่มกาฬสินธุ์ใช่ไหมฮะผมอย่าบอกนะผมพูดผิดพี่ตั้มเป็นคนกาฬสินธุ์ใช่ไหมแต่มาทำงานอยู่ชลบุรีสวัสดีทุกบ้านนะครับจากร้านไทยบ้าน Channel นะครับฝากทักทายกันนะฮะบางทีเอาไปแจกให้พี่ตั้มได้ไหมเนี่ยร้านไทยบ้านนะพี่เสน่ห์น่ารู้จักกันแล้วนะคือรู้จักกันนานนะโอเคใช่ใช่ครับอ่ะถูกถูกนะแจ้งผมจำแม่นอยู่ถ้าจำไม่ได้ <laughs> ต้องแชทไปถามส่วนตัวแล้วขอบคุณมากครับพี่ตั้มนะฮะขอบคุณที่มาให้กำลังใจครับบัตรบ่าวอ้อนสบายดีสบายดีบ่าวอ้อนสบายดีสบายดีสบายดีบ่าวอ้อนเด้ออ้อนแต่สวัสดีสบายดีทุกคนเด้อใครติดผู้ได้เข้ามาก็อย่าลืมตอบบัตรเด้อพี่น้องใส่ปลาแจ้บ่ได้พี่น้องเนาะมันขางเด้อพี่น้องเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะแป๊บนึงเด้อมันมันสิสั่นนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อมันสิสั่นนิดนึงเด้ออ่ะเนาะเอามือสายสัมผัสไว้บัดนี้ <laughs> อ่ะบ่ได้เนาะยังบ่มีปัจเจเนาะทักทายสบายดีทุกคนนะฮะขอบพระคุณมากๆขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะร้องสองงานเพลงครับไม่ไปลองกับขอบใจเดนะครับฟังทักทายพูดคุยกันนะครับใครที่ยังไม่รู้จักกันก็จับไม้จับมือกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบใจขอบใจเด้อบ่อ้อนบ่อ้อนผ่านมันแล้วบ่สมอง บ่อ้อนก็ไปทักทายเป็นกำลังใจให้อ่าพี่ๆเพิ่นได้เด้อ อ่าวางลิงก์ช่องลักได้มาเนาะบ่อ้อนเนาะอ้อนแต่สบายดี ช่องลักเพิ่นคือช่องแบบสีเนาะบ่อ้อนเนาะ ขอบใจผู้ใจระบวกสามดวงจากพีชเนชแนลเนาะ ฝากช่องพีชเนนะเด้อทุกคนเด้อ ไปจับใหม่จับมือเนาะเป็นกำลังใจให้พีชเนนะ มา อ่าเพลงแรกไม่เป็นรองครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะ คิดเสียงกันแต่ก่อนเนาะสื่อแผ่นซีดี ดีวีดี ฟังเพลง เครื่อง ดี วี ดี ต้องมีแบบคาราโอเกะเออ เป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับเพลงนี้นะฮะ ไม่เป็นรองครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับเพลงน้องปลื้ม พยายามจะเป็นให้ได้ดังตั้งใจ และความตั้งใจของฉันคือการได้ใกล้เธอ เฝ้าคอยนับวันที่จะเจอขยับเข้าไปให้ใกล้เธอ เสมอ แต่ความเป็นจริงมีใครหลายคนไม่ต่างกัน เฝ้าคอยแข่งขันประลองหัวใจมอบให้เธอ เธอคือจุดหมายปลายทางของใจของใครต่อใครที่เขานั้นอยากจะใกล้